พระเจ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับวงการสีกากีครับ ทุเรศจริงๆ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับกับบิ๊กโจ๊ก ขอบคุณคุณอัจฉริยะนะครับ ขอบคุณสส พรรคส้มอีกหลายท่านเลยที่เปิดโปงเรื่องทุกอย่าง แต่เรื่องตำรวจนี่ช็อกอะผมพูดไม่ขาดคำวันก่อนผมยังพูดว่าไอ้เหี้ยแม่งไม่รับแจ้งความไม่ใช่ตำรวจหรือตะกรวดวะแต่คราวนี้แม่งเป็นตะกรวดใหญ่ทั้งนั้นเลยคนตัวบักเอฟเลย และเหี้ยกว่านั้นคือเป็นตะกรวด PCT แต่ตะกรวดไซเบอร์อะทุกคน แทนที่จะจับเคลียร์เว็บพนันทุกๆอย่าง หรือว่าสแกมเมอร์ทุกอย่าง แต่กลับเอาเงินเองเพื่อปกป้อง และก็ป้องกันและก็เป็นสายข่าวให้กับพวกไซเบอร์ วันดีคืนดีเขาจ่ายไม่ถึงหรืออยากจับโชว์ ก็จับมาแถลงข่าวโดยใช้นักข่าวมาอวด 300 ล้าน 500 ล้าน 1,000 ล้าน ไอ้เหี้ยเขามีเป็นหมื่นล้าน ไอ้สัตว์ นี่แม่งปาหี่เข้าใจป่ะเห็นประชาชนโง่เป็นควายไงทุกคน โคตรเจ็บใจเลยทุกคน เห็นแล้วคือแบบเราประชาชนคนไทยทุกคนควรจะใช้เสียงใช้สิทธิ์ ใช้ปากของเราเนี่ยนะครับตะโกนออกมาให้ดัง เพื่อให้เรื่องพวกนี้มันไม่มีอยู่ในประเทศไทยครับ การเลือกตั้งครั้งหน้าเราต้องคิดแล้วนะครับ ว่านายกอนุทินเนี่ยไม่ควรจะอยู่ ไม่ควรจะมีน้ำหน้าอยู่ในรัฐบาล หรือว่าเป็นรัฐมนตรีใด ๆ เลยทั้งนั้น ควรจะกระโดดน้ำหรือกระโดดเครื่องบินส่วนตัวตายลงไปพร้อมกับหัวใจที่บริจาคนะครับ เพราะว่า ไม่ได้อะครับไอ้เหี้ยมันเหี้ยขนาดนี้กัดกินประเทศขนาดนี้ แล้วเราก็อยากรู้กันด้วยนะครับว่านายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีและดาราชื่อดัง มันคือสัตว์ตัวไหนที่ใจสัตว์แบบนี้นะครับ รวยในความทุกข์ของคนอื่นไอ้เหี้ยขอให้มึงชิบหายทั้งครอบครัว ชีวิตมีแต่เน่าหนอน ครอบครัวไม่แต่ลูกชายลูกสาวหรือหลานชายหลานสาวพบแต่ความชิบหายนะครับ ขอให้เป็นอย่างนั้น และตำรวจทุกตัวที่เหี้ยนะ รวมถึงต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจน้ำดีนะครับตำรวจน้ำดีก็จนต่อไปทำงานในหน้าที่ต่อไป แต่มีความภาคภูมิใจในการเป็นข้าราชการ และทำดีเพื่อประชาชนนะครับ แต่พวกตำรวจเหี้ยๆขอให้มึงอับปรีมีอันเป็นไป ขอให้ชิบหายมันเรืออับปรางกูจะรอดู